สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาชมต้นโมกที่หน้าบ้านของเรากันค่ะ เขาก็จะเป็นไม้มงคลที่สวยมากเลยค่ะ เขาจะเป็นไม้พุ่มสวย เขาจะมีดอกสีขาวเป็นพวงเลยค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็จะเป็นการปักชำ เพาะเมล็ดหรือว่าการทาบกิ่งค่ะ ต้นโมกเขาจะชอบน้ำมากเลยค่ะ ยิ่งฝนตกๆเขาจะงามสดใสมากค่ะ ก็จะชอบแสงแดดมากเลยค่ะ ไม่กลัวแดดค่ะ ทนแต่ความร้อนมากค่ะ หน้าร้อนเขาก็ไม่โทรมเลยค่ะ ต้นเขา เขาจะมีกลิ่นหอมตอนเย็นๆค่ำๆค่ะ กลิ่นเขาจะหอมเย็นๆค่ะ จะออกดอกตลอดปีเลยค่ะ ดอกเขาจะเยอะมากช่วงหน้าหนาวค่ะ ช่วงหน้าหนาวดอกเขาจะออกเต็มต้นเลยค่ะ นอกจากสวยงามแล้วเขาก็จะมีสรรพคุณทางยาที่เยอะมากเหมือนกันค่ะ เปลือกของเขาก็จะช่วยให้เราเจริญอาหารค่ะ ส่วนดอกก็จะเป็นยาระบายค่ะ ใบก็จะช่วยขับน้ำเหลืองเสีย ส่วนยางของเขาก็จะเป็นยาแก้พิษงูแก้แมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ เราก็จะปลูกไว้ตามหน้าบ้านค่ะ หรือว่าจะปลูกทำเป็นไม้แคะหรือว่าบอนไซใส่กระถางก็ได้ค่ะ เชื่อกันว่าปลูกต้นโมกแล้วก็จะมีชีวิตมีแต่ความสุขค่ะ ความสดใสมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาไม่ได้ค่ะ ต้นเขาจะเป็นพุ่มสวยสวยงามมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ